มันจะโดนหัวลูก
ระวังโดนหัว
ตามพ่อ
จะเจิมใช่ไหมลูก
ปล่อยเลย
เดี๋ยว เราเขียนชื่อเราได้ไหมเขียนชื่อคนที่ทำบุญได้ไหม
ก็ได้พี่ใช่ไหมล่ะเรานี่แล้ว
เขียนชื่อคนที่ทำบุญได้ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรรู้กันอยู่แล้ว
พี่จะเขียนที่โรงเหรอ
ไม่ต้องเขียนได้ไหม
เขียนได้
เขียนที่โรงนี่เขาเผากัน มา
จบนะ
ลูก
จะถ่ายได้จะถ่าย
แม่ถ่าย
ผมถ่ายที่ ทำงาน
นี่ เนี่ยมาพี่
เข้ามาดิ
มาเป็นพยานด้วย พยานหนึ่งคน
ไม่ผมเจ็บขึ้นศาลนี่
ไม่เป็นไรผมตำรวจ ไปบุญมานี่
นะครับ1 2 3ลูกครับ1 2 3ที่ไทยผม
ไปบุญมานี่ มา
ไอ้นั่นก็ใครอะก็ยัง
เดี๋ยวมันมองไม่เห็นโลง
มาที่
อะไรวิ่งตัดหน้ากล้องของจริง
ยืนคู่เลย
ไม่เดี๋ยวอะไรวิ่งตัดหน้ากล้องเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
อย่าบอกว่าถ่ายอย่าบอกว่าถ่ายติดวิญญาณนะ มองกล้องไปมองกล้อง
ตัดหน้ากล้องอะไรเว้ย
ผมก็ไว้ที่มี พระเป็นมีพระองค์เป็นเขา เอาได้เลยงั้นเรา
แม่ไว้ตรงนี้
อยากลงไปไม่ผมเปิด